นิยายจากบ้านดินสู่ตึกระฟ้า บ้านไม้เก่าหลังหนึ่งอยู่ริมทุ่งย่างแย่ในอีสานเด็กหนุ่มชื่อภูผา เติบโตมาท่ามกลางความยากจนไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีคอมพิวเตอร์มีแค่จอบเสียม และแรงกายที่แม่ปลูกฝังไว้ตั้งแต่เด็กว่า คนจนไม่มีต้นทุนอื่นนอกจากขยันให้มากกว่าคนอื่น10 เท่า ภูผาอายุ 18 ปีตอนเรียนจบม.6 เขาตัดสินใจไม่เรียนต่อเพราะไม่มีเงิน และแม่ก็ล้มป่วย เขาออกจากบ้านไปรับจ้างที่กรุงเทพทำงานก่อสร้างกินข้าวแกงวันละมื้อบางวันนอนใต้สะพานแต่เขาไม่เคยบ่นเพราะเขามีความฝันอยู่ในใจว่าจะไม่จนแบบนี้ไปตลอดชีวิต วันหนึ่งขณะพักเที่ยงเขาเห็นเพื่อนร่วมงานใช้มือถือดู YouTube เกี่ยวกับขายของออนไลน์ ภูผานั่งดูด้วยความสงสัย จนเริ่มเข้าใจว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่งานก่อสร้างกับแรงงานเขากลับไปขอยืมโทรศัพท์เพื่อนทุกคืน เพื่อดูคลิปเกี่ยวกับการขายของและเรียนรู้เรื่อง Shopee กับ Lazada ทั้งที่ตัวเองไม่มีของจะขาย ภูผาตัดสินใจลองขายของแม้ไม่มีทุนเขาเริ่มจากเป็น dropship นำสินค้าคนอื่นมาโพสต์ขายแล้ว เมื่อมีคนสั่งเขาก็สั่งจากเจ้าของอีกทีให้ส่งตรงไปหาลูกค้า เดือนแรกเขาขายได้2ชิ้นกำไรแค่ 80 บาท แต่เขาดีใจเหมือนถูกหวย เดือนที่2ขายได้ 15 ชิ้น เดือนที่3เขาลาออกจากงานก่อสร้างเพื่อมุ่งขายของเต็มตัว เขาหาเวลาทุกคืนไปนั่งฟรี Wi-Fi ที่ร้านสะดวกซื้อพิมพ์ข้อความทำคอนเทนต์เองในมือถือมือสอง จนกลายเป็นเพจเล็กๆที่เริ่มมีคนติดตาม วันหนึ่งเขาทำผิดพลาดเขาสั่งของผิดล็อตส่งของล่าช้าลูกค้ารีวิวแย่ยอดขายตกลงอย่างหนัก แถมแม่โทรมาบอกว่าอาการทรุดหนัก ภูผาร้องไห้อย่างไม่อายใครเขารู้สึกว่าทุกอย่างกำลังจะพังแต่เขาเลือก ไม่กลับไปเป็นคนใช้แรงอีกเขาเลือกขอโทษลูกค้า ทุกคนเขียนเองทีละข้อความแก้ไขทุกปัญหาเองไม่หนีและประกาศว่าจะไม่หายไปไหนจะดูแลจนกว่าทุกคนจะได้ของที่ดี ความจริงใจของเขาทำให้หลายคนกลับมาซื้อของใหม่ และรีวิวดีๆเริ่มกลับมา ปีต่อมาภูผามีร้านใน Shopee ที่มียอดขายวันละ 1,000 ออเดอร์ เขาเช่าห้องเล็กๆ มาเก็บสต็อกสินค้าและจ้างเด็กบ้านเดียวกันมาช่วยแพ็คของ เขาเริ่มมีเงินเก็บและเริ่มลงทุนสร้างแบรนด์เล็กๆของตัวเอง จากขายของคนอื่น เขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นขายของตัวเอง เขาผลิตเสื้อยืดธรรมดาธรรมดาแต่เน้นคุณภาพและมีข้อความบนเสื้อว่า จนได้แต่ห้ามถอย เสื้อตัวนี้กลายเป็นไวรัลคนติดตามภูผามากขึ้น เขาเริ่มทำคลิปเล่าเรื่องชีวิตของตัวเองเพื่อบอกคนอื่นว่า คนจนก็ทำได้ถ้าไม่ยอมแพ้ 4 ปีผ่านไปภูผาอายุ 22 เขามีแบรนด์เสื้อผ้ามีทีมงานกว่า 20 คน มีโรงงานเล็กๆของตัวเองที่จ้างคนในหมู่บ้านกลับไปทำงาน เขาสร้างบ้านหลังใหม่ให้แม่ซื้อรถให้พ่อและบริจาคเงินตั้งทุนการศึกษาให้เด็กยากจน วันหนึ่งมีรายการโทรทัศน์มาสัมภาษณ์เขา พิธีกรถามว่าทำไมคุณถึงกลายเป็นเศรษฐีได้จากศูนย์ ภูผายิ้มและตอบว่า เพราะผมไม่เคยเชื่อว่าคนจนจะไม่มีอนาคต ผมแค่เชื่อว่าถ้าผมยังมีลมหายใจ ผมยังมีโอกาสสร้างมันขึ้นมาได้ด้วยมือสองข้างของผมเอง ในทุกวันภูผายังคงโพสต์คลิปข้อความและเรื่องราวเล็กๆ เพื่อส่งต่อพลังให้คนที่ยังลำบากเหมือนเขาในวันนั้น เพราะเขาเชื่อว่า คนเราจนได้แต่ห้ามถอดใจ แล้วคุณละอย่าท้อนะถึงแม้จะล้มสักเท่าไหร่แต่เราต้องลุกขึ้นมาสู้นะคิดนี้สอน ให้เรารู้ว่าถึงว่าเราจะกลับมาจนแต่เราสู้สักวันหนึ่งเราก็จะมีเหมือนคนอื่นเขาได้ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณเพื่อนที่น่ารักที่รับชมผมด้วยนะครับ